ทำนายดวง สิบสอง นักษัตรรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับในคลิปนี้เป็นคำทำนายสำหรับปีเถาะ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือน ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นฤดูฝน การเดินทางสัญจรอาจจะยากลำบาก ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทางกันไว้ด้วยนะครับ เดือนนี้ดวงชะตาจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ส่งผลดีหรือผลร้ายในแง่ไหน และมีอะไรต้องระวังบ้างในเดือนนี้ เราไปดูคำพยากรณ์ในแต่ละเรื่องราวกันเลยครับ เริ่มจากดวงการเงินกันก่อนครับ ซึ่งใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ ดวงการเงินค่อนข้างโชคดีทีเดียวครับ หรือจะเรียกง่ายๆว่ามีโชคเรื่องเงินดีเป็นพิเศษครับ โชคดียังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ ระยะนี้จะหาเงินหาทองได้คล่องขึ้น มีเงินเข้ามาเพิ่มขึ้นกว่าเดิม มาจากหลากหลายแหล่งที่มา ทั้งจากช่องทางหลัก และช่องทางการลงทุนเพิ่มเติม หรือการขายทรัพย์สินบางอย่างออกไป เพื่อได้เป็นเงินก้อนกลับมา อย่างบางคนไปขายทองทำกำไร ขายที่ขายทาง ขายรถยนต์ หรือขายของส่วนตัว ได้เป็นเงินก้อน รวมๆแล้วก็จะทำให้ได้เงินเยอะขึ้นในเดือนนี้ครับ และโชคดีด้านการเงินต่อมา ก็คือทำอะไรก็ได้เงินดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คนทำมาค้าขายจะมีไอเดียใหม่ๆ หาสินค้ามาขายที่ตลาด มันเกิดฟลุกขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ลูกค้าติด รายได้ก้าวกระโดดเป็นความโชคดีที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับเรื่องการค้าการขายในช่วงระยะนี้ครับ และความโชคดีเรื่องสุดท้ายก็จะหนีไม่พ้นเรื่องโชคลาภอีกเช่นกันครับ เพราะเป็นระยะที่ดวงโชคลาภยังสัมพันธ์กันดีกับดวงการเงิน ก็เรียกว่าเข้ากันได้ดีลงตัว ส่งเสริมให้ดวงด้านนี้โดดเด่นขึ้นมา มีผลทำให้การเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง หรือว่าลาภลอย จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคนดีในระยะนี้ครับ บางคนก็มาแจ้งข่าวให้ผมทราบว่าถูกรางวัลมาสองงวดติด อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับคนที่มีโชค ส่วนใครที่ยังไม่มีใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ ดวงหนุนนำแล้ว ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภสมหวังดังใจกันทุกคนครับ สรุปว่าดวงการเงินในระยะ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ จะดูดีขึ้น มีเงินมีทองไหลมาเทมามากขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำมาค้าขึ้นเห็นกำไร เห็นผลตอบแทน แถมยังมีดวงโชคลาภเข้ามาเสริมอีกด้วย ก็บอกเลยว่าเดือนนี้รับรองปังแน่นอนครับ ต่อมาเรามาดูดวงการงานกันบ้างครับ เดือนนี้ทางด้านการทำงานก็ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายกันไว้บ้างนะครับ มันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้ง การทำงานที่เข้ากันไม่ได้ เจ้านายไม่สนับสนุน หรือจะตีความอีกอย่าง อาจจะมีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาว อันนี้ก็ต้องระวังครับ เรื่องมันอาจจะแดงขึ้นมา อะไรที่มันไม่ถูกต้อง ระยะนี้มันมักจะเริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นมาครับ เดือนนี้ก็ต้องเตือนกันเป็นพิเศษหน่อยครับ ในเรื่องของความขัดแย้งกับคนในที่ทำงาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่แก่กว่าครับ หรือคนที่มีอำนาจมากกว่า ถ้าเกิดเราไปมีปัญหากับคนเหล่านี้ เราเองนี่แหละครับ ที่จะเสียเปรียบเขาทุกประตู ก็ต้องระวังให้มากครับ แต่ถ้ามองในเรื่องค่าตอบแทน ผลงาน ผลของการทำงานต่างๆ เรื่องนี้ก็ยังน่ายินดีครับ เพราะทำอะไรก็จะได้กลับมาอย่างคุ้มค่า หายเหนื่อย โดยเฉพาะในด้านของรายได้ เงินทอง ผลกำไร จะมีกลับมาคุ้มค่าทีเดียวครับ ส่วนทางด้านคนทำธุรกิจ ทำการค้า ถ้าเป็นธุรกิจครอบครัว หรือว่าเครือญาติ ระยะนี้ก็ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งเช่นกันครับ โดยเฉพาะกับคนที่แก่กว่า คนอายุมากกว่า ใครที่ทำงานกับครอบครัว ระยะนี้ต้องระวังให้มากขึ้นครับ เพราะมันอาจจะมีเหตุการณ์ทำให้มีข้อขัดแย้ง ทะเลาะถกเถียงกัน กระทบกระทั่งกันในการทำงาน จึงอยากฝากว่าระยะนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ต้องอาศัยความอดทน อดกลั้น ใจเย็นให้มากๆขึ้นครับ เพราะมันอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นบ่อยๆ แต่ถ้าใช้เหตุผลพูดคุยตกลงกันด้วยดี ก็ไม่มีปัญหาบานปลายครับ ส่วนคนทำอาชีพอิสระ ช่วงนี้รับงานก็ต้องระวังครับ ระวังลูกค้าแคนเซิลงานกระทันหัน เสียทั้งเวลา เสียอารมณ์ จะรับงานช่วงนี้ก็ต้องตรวจดูให้ดีๆครับ อย่ารีบรับโดยไม่ดูให้ถ้วนถี่ เพราะคุณอาจจะต้องทำงานฟรี ซึ่งก็ไม่เป็นผลดีแน่นอนครับ สรุปแล้วเรื่องการงานระยะนี้จำเป็นต้องใช้ความอดทน ใจเย็น มีเหตุผล และรอบคอบให้มากเป็นสองเท่าครับ ให้ระวังเหตุการณ์บางอย่างที่จะทำให้การงานเกิดมีปัญหาขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะมาจากคนอื่นครับ ไม่ใช่ว่าตัวเราทำงานไม่ดี แต่เป็นคนอื่น คนรอบตัวที่มาทำให้มีปัญหาในการทำงานเกิดขึ้นครับ โดยเฉพาะให้ระวังคนที่แก่กว่า อาวุโสกว่า หรือว่ามีอำนาจมากกว่า คนพวกนี้ถ้าเราไปงัดข้อด้วยก็จะยากครับ แนะนำให้ใช้เหตุผล ประนีประนอม จะได้ไม่เกิดปัญหาบานปลายขึ้น จนแก้ไขได้ยากครับ ก็ฝากเตือนกันไว้ในช่วงระยะนี้ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้เรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงกันครับ ซึ่งจริงๆแล้วดวงการเงินกับโชคลาภผมมองว่าไม่มีอะไรน่าห่วงครับ มาอยู่ในจุดที่ดีแล้วได้มาตรฐานความดีเด่น อยู่ในช่วงขาขึ้นเป็นไปในทางก้าวหน้าเพิ่มมูลค่าขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งทำก็ยิ่งได้ยิ่งสำเร็จยิ่งรวย จึงไม่ค่อยห่วงในเรื่องนี้มากครับ และก็ไม่ต้องไปเสริมดวงด้านนี้มันก็ดีของมันอยู่แล้วครับ แต่อยากจะให้เสริมดวงด้านการงานมากกว่าเพราะยังมีปัญหาบางอย่างอยู่ที่มันอาจจะทำให้งานสะดุด ไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร ยิ่งถ้างานสะดุดบ่อย รายได้ก็อาจจะหดหายไปด้วย ไม่ส่งผลดีอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเสริมดวงแก้เคล็ดให้ดวงมันดีขึ้น ก็ขอเน้นไปที่การแก้กรรมเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเป็นหลักครับ เพราะระยะนี้เจ้ากรรมนายเวรแรงมักคอยเล่นงานจ้องขัดขวางโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานทำกิจการหรือว่าการค้า ก็แนะนำครับให้ไปทำบุญถวายสังฆทานปล่อยชีวิตสัตว์หรืองดทานเนื้อสัตว์ไปสักเจ็ดวันก็ยิ่งดีครับ ก็จะช่วยลดทอนกรรมเก่าและเจ้ากรรมนายเวร ให้อโหสิกรรมต่อกันเลิกแล้วต่อกัน ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองตามที่มันควรจะเป็นครับ โดยไม่มีอะไรมาขัดขวางมารังควานอีกต่อไปครับ จบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ก่อนจากกันผมขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและทีมงาน ได้ผลิตเนื้อหาต่อไปได้อีกนานๆแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ